พอยิง ad ออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีคนเห็นโฆษณาของเราแล้ว แล้วก็คนส่วนหนึ่งก็จะมีปฏิกิริยานะครับ เช่น อาจจะอ่านโฆษณาของเรานะครับ จะมีการคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บ มีการทำโน่นทำนี่นะครับ ข้อมูลพวกนี้มันก็จะเริ่มถูกเก็บนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำกันในบทนี้ก็คือเราจะดึงข้อมูลเหล่านี้นะครับออกมาดูโดยการสร้าง Column ของเราเองนะครับ โดยปกติถ้าเราไม่ได้มี Column เป็นของเราเองนะครับ เวลาที่เราไปดูผลลัพธ์เวลายิง ad ไปอ่ะเราจะเห็นตัวเลขที่มันจริงๆ แล้วมันไม่ได้สำคัญมากหรอกนะครับมันเป็นตัวเลขพวก reach impression frequency อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เราจะดูได้ว่ามีคนมาไลค์คอมเมนต์แชร์หรือว่ามีคนส่ง message มาให้เราเท่าไหร่ จริงๆ แล้วตัวเลขพวกนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตัวเลขที่ represent หรือว่าเป็นตัวแทนการทำงานของ ad ของเราจริงๆนะครับ ตัวเลขที่มันสำคัญจริงๆอ่ะมันต้องเป็นตัวเลขที่บอกเราได้ว่า เวลาที่คนเห็นโฆษณาครับ เขาสนใจเรามากพอที่จะลงมือทำอะไรบ้างนะครับ เช่น เห็นโฆษณาแล้วเกิดการคลิกไหมนะครับเขาเห็นโฆษณาแล้วเขาคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บเราหรือเปล่านะครับ พอคลิกแล้วเขามีการอ่านคอนเทนต์บ้างไหมนะครับ ถ้าอ่านคอนเทนต์แล้วเขาจบลงที่การสั่งซื้อหรือเปล่า พวกนี้ต่างหากนะครับคือตัวเลขที่สำคัญสำหรับธุรกิจของเรานะครับ ถ้าเราอยากดูตัวเลขพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปสร้าง Column ของเราขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะพาไปทำก็คือไปสร้างตารางผลลัพธ์นะครับที่มันแสดงตัวเลขที่มันสำคัญกับเราจริงๆนะครับ ตัวเลขเหล่านี้มันจะบอกเราได้ว่าโฆษณาของเราเนี่ยมันดีพอหรือยังนะครับ ดีพอหรือยังก็คือหมายความว่าคนเห็นแล้วเนี่ยเขาคลิกหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูได้ด้วยว่าคอนเทนต์แต่ละส่วนในหน้า sales page ในหน้าเว็บของเราเนี่ยมันดีพอหรือยังนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังดูต่อได้ด้วยว่ากระบวนการขายที่เรามีเนี่ยนะครับหลังจากที่คนสนใจเราแล้ว คลิกหยิบสินค้าใส่ตะกร้านะครับเช็คเอาท์แล้วก็ไปสั่งซื้อพวกนี้กระบวนการมันดีพอหรือยังนะครับตัวเลขมันจะบอกเราได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสร้าง Column ไล่ตามพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คนเห็นโฆษณาของเราเลยนะครับ เราก็จะเริ่มจากคลิกก่อนนะ เราจะดึงตัวเลขที่มันเกี่ยวกับคลิกนะครับ link click นะครับ แล้วก็ตัวเลข click through rate ก็คือตัวเลข click through rate เนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นอัตรานะครับ เผื่อบางคนชอบดูเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ landing page view ก็คือหมายความว่าคนคลิกแล้วเนี่ยแล้วเข้ามา land ที่หน้าเพจเราเนี่ยกี่ครั้งนะครับ หลังจากนั้นพอเข้ามาในเว็บเราก็ไล่ต่อไปเลยว่าคนจะอ่านส่วนไหนก่อน เราก็ดึงตัวเลขนั้นขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไล่ไปอ่านส่วนนี้แล้วไปอ่านส่วนไหนแล้วไปทำอะไรต่อนะครับ ต่อไปที่การเข้าสู่กระบวนการขายนะครับ ว่าเขามีการหยิบสินค้าใส่ตะกร้ากี่ครั้งไปเช็คเอาท์กี่ครั้งนะครับ แล้วก็สุดท้ายเกิดการสั่งซื้อกี่ครั้ง ซึ่งไม่ใช่แค่การสั่งซื้อด้วยนะ เราต้องการรู้ต่อจากนั้นว่าต้นทุนต่อหนึ่งการสั่งซื้อคือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือมูลค่าการสั่งซื้อที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสร้าง Column ไล่ลำดับตามนี้กันเลยนะครับ ที่หน้าเว็บของผมอ่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็จะไล่แบบนี้นะครับ หลังจากที่เขาเห็นโฆษณาพอเขาคลิกมาที่หน้าเว็บแล้วนะครับเขาก็จะไล่ไปอ่านส่วนแรกใช่ไหมครับ headline ใช่ไหมครับ แล้วก็อ่านไล่ไปถึง lead ใช่ไหมครับ อ่านไปในส่วนของ ingredient แล้วก็อ่านลงมาถึงส่วนของ proof นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะคลิกสั่งซื้ออ่าพอคลิกสั่งซื้อเสร็จปั๊บเขาก็จะ ทำสิ่งที่เรียกว่า product view นะครับ ก็คือมามาที่หน้า product ตรงเนี้ยที่ผ่านมาจนถึงตรงเนี้ยเป็น custom event จำได้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็เขาก็จะหยิบใส่ตะกร้า ซึ่งมันก็จะนำมาสู่กระบวนการขายก็คือการ add to cart ใช่ไหมครับ add to cart เนาะหลังจาก add to cart แล้วพอคลิกสั่งซื้อและชำระเงินมันก็จะมาที่หน้าของ initiate checkout มาที่ event initiate checkout ซึ่งเป็นตัว standard event อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายพอกดสั่งซื้อก็จะเป็น event purchase ไล่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้าง Column ไล่ตามนี้ ตอนนี้ผมมาที่ Ads Manager แล้วนะครับ วิธีการจะสร้าง Column ของเราเองนะครับ ก็ให้มาคลิกตรงนี้ที่คำว่า Column ตรงนี้นะครับอ่ะคลิกตรงนี้ปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าเออมันจะมีคำว่า customize column ตรงนี้อยู่นะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถ customize ดึงตัวเลข Column ตามที่เราต้องการอยากดูได้นะครับเอออันนี้ผมแนะนำเลยกันสิ่งที่ผมทำนะครับ ก็ผมก็จะลบลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ มีตัวเลขเดียวที่เป็นตัวเลขพื้นฐานที่ผมอยากรู้ก็คือตัวเลข amount spent นะครับ เพราะไม่ว่าเรายิง ad ยังไงก็ตาม เราอยากดูอยู่เสมอว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับ จากนั้นจะมาถึงตัวเลขส่วนแรกก่อนก็คือตัวเลขในเรื่องของคลิกนะครับ แล้วก็มาคลิกที่คลิกตรงนี้นะครับ ตัวเลขแรกเกี่ยวกับคลิกที่ผมมักจะดูก็คือค่า link click ตรงนี้นะครับ ผมก็จะติ๊กเอาตัวเลข link click เนี่ยเข้ามาอยู่ใน Column ของผมนะครับ จากนั้นพอดู link click เสร็จแล้วผมก็อยากจะเปรียบเทียบตัว cost per link click ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะอยู่ข้างใต้เนี้ยนะครับ cost per click เนี่ยนะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บให้มันเข้ามาอยู่ใน Column นะครับ หลังจากนั้นเอ่ออันนี้แล้วแต่คนนะ แต่ว่าเอ่อผมก็มักจะดูตัว ซี ที อาร์ หรือว่า click through rate ด้วยนะครับ ก็คือเราจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเออเวลามีคนเห็นโฆษณาเราเท่านี้เนี่ยมีคนคลิกเท่าไหร่นะครับ ก็ดูเป็นอัตราตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่ผมมักจะดูก็คือตัวเลขที่ชื่อว่า landing page view นะครับ ผมก็จะมาพิมพ์ที่ช่อง search ตรงนี้นะครับว่า landing มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ landing page view สำหรับค่า Parameter ที่เป็นเป็น standard event เหล่านี้นะครับ มันจะมีช่องให้เราเลือกหลายอย่างนะครับ total เนี่ยคือจำนวนครั้งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ส่วน unique นี่คือจำนวนคนที่ทำพฤติกรรมนั้นๆทำอีเวนต์นั้นๆนะ total มันมักจะเยอะกว่า unique มันต้องเยอะกว่า unique อยู่แล้ว มันไม่มีทางน้อยกว่า unique อาจจะเยอะหรือเท่ากับ unique นะครับ นั่นหมายความว่า หนึ่ง คนอาจจะมีสิทธิ์ทำอีเวนต์เนี้ยสองครั้งนะครับ จากนั้นก็จะมี value หรือว่ามูลค่า ซึ่งเราไว้ใช้กับ event purchase ใช่ไหมครับ แล้วก็มี cost นะครับ ต้นทุนต่อการทำอีเวนต์นั้นๆ แล้วก็อันสุดท้าย unique cost อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็จะติ๊ก landing page view เข้าไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Column แรกที่เกี่ยวข้องกับการคลิกนะครับ จากนั้นพอได้ Column เกี่ยวกับการคลิกแล้วผมก็จะมาติ๊กตรงนี้ save as preset แล้วผมก็จะ ตั้งชื่อมันนะครับ อาจจะตั้งชื่อว่าอย่างนี้ก็ได้ click result แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิก apply นะครับ อันนี้ได้แล้ว Column แรกนะครับที่ผมมักจะสร้างขึ้นมานะ ทีนี้พอเราสร้างพอเราเซฟไอ้ Column เป็น preset แบบนั้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นพอเวลาเรามาคลิกตรงนี้มันจะมี Column เนี้ยให้เราเลือกดูอยู่เสมอนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็น Column แรกที่จะดูว่าโฆษณาของเราเนี่ยเวลาคนเห็นแล้วมีการคลิกดีหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นจะเป็น Column ที่แสดงให้เห็นว่าหลังจากเขาคลิกมาแล้วเข้ามาที่หน้าเว็บเราหน้า sales page เนี่ยนะครับเขาเห็นคอนเทนต์เราแล้วเขาอ่านถึงไหน เขาอ่านไปจนจบหรือเปล่า เขาเข้าสู่กระบวนการขายหรือเปล่านะครับ ก็มาสร้างอีก Column หนึ่งนะครับ ผมก็จะ customize Column อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะลบไปแล้วนะ เรื่องคลิกผมไม่เอาละเอ่ออันแรกที่ผมอยากได้คือ landing page view นะครับ landing page view คือเอ่อคือ event แรกใช่ป่ะ เหตุการณ์แรกหลังจากที่คนคลิกจากโฆษณามาแล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ก็คือหน้า landing page view ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นสำหรับเว็บของผมนะครับก็เป็น custom event ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนั้นคือสาเหตุที่เราก่อนหน้านี้เราไปสร้าง custom conversion นะครับเราอยากดึงตัวเลขของ custom event ขึ้นมาแต่ตัวเลข custom event มันไม่มันไม่โชว์เห็นปะมันต้องเป็น custom conversion เราก็มาคลิกที่นี่ได้เลยนะครับ custom conversion เราสร้างมาไว้แล้วนะครับจากนั้นก็เลื่อนหานะครับของผมมันมันมีเยอะหน่อยเพราะว่ามันมันสร้างเอ่อ custom ไอตัว custom conversion ไว้เยอะนะครับแต่ของผมก็มันจะไล่ไปตามนี้นะครับ read headline นี่ read headline อ่าบางทีมันรวนๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรมาลบใหม่อ่ะเข้ามา landing page เสร็จแล้วก็อ่าน headline ใช่ไหมครับ แล้วคนที่เข้ามาเขาก็จะไปอ่าน lead นะครับ อ่าน lead เสร็จแล้วก็ ingredient นะครับ อันนี้คือสำหรับหน้าเว็บของผมนะ แล้วก็ไปที่ proof นะครับ หลังจาก proof แล้วเขาจะไปไหนครับ เขาจะคลิกเพื่อไปที่หน้า product view นะครับ product view เสร็จแล้วเขาอาจจะมีการคลิกอะไรครับ คลิก add more อ่ะผมก็จะไล่ตาม step เลยเห็นไหมครับ ไล่ตามพฤติกรรมที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่คนเเห็นโฆษณา คลิก add more เสร็จแล้วก็จะไปที่ไหนครับ ไปที่ add to cart ใช่ป่ะ ถ้าเขาสนใจ add add more นี่คือเพิ่มจำนวนที่จะสั่งซื้อใช่ป่ะ เสร็จแล้วก็จะไป add to cart ซึ่งมันจะอยู่ในอะไรครับ standard event แล้วนะ ผมก็จะมาเลือกเป็น standard event อันนี้นะครับ add to cart จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ติ๊ก total add to cart เข้าไปนะครับเอ่อจริงๆ แล้วตัว standard event เนี่ย Facebook สามารถแยกให้ดูได้ด้วยนะ ว่ามาจากช่องทางไหนบ้าง จากเว็บไซต์ จากออฟไลน์ จากอะไรต่างๆ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ผมมีเว็บไซต์อย่างเดียว ผมก็ติ๊กออกให้หมดเลย เพราะว่าก็ให้รวบตัวเลขมาเลย ดูแค่ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ Add to cart เสร็จแล้วไปไหนต่อ เขาก็จะไป check out นะครับ ไอตัว standard event สำหรับ check out มันชื่อว่า check out initiated อันนี้นะครับ ติ๊ก total ไปเลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วผมก็จะเหมือนเดิมมาเอาไอ้ตัวจำแนกตรงนี้ออกนะครับไม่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 ต้องให้จำแนก แล้วหลังจาก check out ก็มาถึงอีเวนต์สำคัญที่สุดนะครับเป้าหมายของผมก็คือตัว purchase นะครับตัวนี้ purchase ปึ้งเข้าไปนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเอาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ หลังจาก purchase แล้วผมอยากรู้อะไรอีกนะครับ ผมอยากรู้ต้นทุนต่อการซื้อ หนึ่ง ครั้งด้วย ผมก็จะมาติ๊กที่ cost ตรงนี้ด้วยสำหรับ event purchase นะครับตรงช่อง cost ตรงนี้นะครับ ตรงช่อง cost ไม่ไม่ได้มีการจำแนกก็แค่ติ๊กเฉยๆ แล้วก็สุดท้ายคือ value ครับ มูลค่า ผมอยากรู้มูลค่าว่าการซื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสร้างเงินให้ผมเท่าไหร่นะครับ เช่นเดียวกันไอตัว value ก็มาเอาจำแนกตรงนี้ออกนะครับ บางคนอาจจะอยากดูเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยเป็น อาร์ โอ เอ หรือว่า return on ad spend นะครับ หมายความว่าจ่ายเงินไปอย่างสมมติว่าจ่ายเงินไป หนึ่งร้อย ขายได้ ห้าร้อย อาร์ โอ เอ ก็จะเป็น ห้า ก็คือหมายความว่า ห้า เท่านะครับ อันนี้เป็นอัตราส่วนถ้าใครชอบดูตัวเลขแบบนี้นะครับ ตัวเลขแบบนี้มันมันเอาไว้ present งานได้ดีนะครับ ถ้าใครชอบดูก็ติ๊กตรงนี้ไปด้วย อาร์ โอ เอ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อาร์ โอ เอ ก็มาติ๊กตรงนี้ออกได้เลยนะครับ เพราะว่าของเราเป็นเว็บไซต์ purchase อย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ก็แค่นี้เราก็จะได้ Column ที่มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเวลาคน land เข้ามาที่หน้าเพจนะครับเขาไปทำอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ มาติ๊ก save as preset แล้วก็ตั้งชื่อ Column ใหม่นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อมันว่า เอ่อ เอส ซี result อีกแล้วกันนะครับ ก็ไปเลือกตั้งชื่อกันเอาเองนะครับ จากนั้นก็กด apply นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะมี Column ที่มันแสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่ผมอยากรู้จริง ๆ สอง อัน หนึ่ง คือผลลัพธ์เกี่ยวกับโฆษณาว่าโฆษณามันดีแค่ไหน นั่นคือ click result ตรงนี้นะครับ อีกอันนึงคือผลลัพธ์เกี่ยวกับหน้า sale page ว่ามัน convert คนที่เข้าเว็บมาแล้วได้ดีแค่ไหนนะครับ คนเข้ามาแล้วเขาสั่งซื้อเยอะแค่ไหนได้เงินเท่าไหร่ตรงนี้คือ เอส ซี result นะครับสองอันนี้เตรียมไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วก็พอเวลาที่เรายิง ad ไปแล้วตัวเลขพวกนี้มันจะเริ่มแสดงให้เราเห็นแล้วครับว่า ad ของเรามันทำงานได้ดีจริงหรือเปล่านะครับพอมีตัวเลขแล้วนะครับ เดี๋ยวบทหน้าผมจะพาไปพูดคุยกันว่าเราจะวิเคราะห์ตัวเลขยังไง แล้วก็เรามีแนวคิดยังไงที่เราจะทำให้ตัวเลขเนี่ยมันดีขึ้น แล้วมันก็จะได้ไปจบที่ยอดขายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ